ภูมิใจในความเป็นไทย ความเป็นไทยแสดงออกได้หลายลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นมารยาทไทย เช่น การพูดถ้อยคำไพเราะ การมีกิริยาสุภาพอ่อนน้อม ศิลปวัฒนธรรมไทย การแต่งกายด้วยผ้าไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญและงดงาม จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เราเป็นคนไทย จึงควรภาคภูมิใจในความเป็นไทย มารยาทไทยเป็นกิริยาอาการที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสม จนกลายเป็นเอกลักษณ์ไทย ซึ่งมีหลายประการเช่น การไหว้ การทักทายด้วยวาจาและการยิ้ม และมารยาทในการรับประทานอาหาร นอกจากนี้ยังมีมารยาทในการพูดจาอย่างสุภาพไพเราะ และมีกิริยาที่อ่อนน้อม ที่เราจะต้องฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้เคยชินจนเป็นนิสัยนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการพูดด้วยถ้อยคำไพเราะกันก่อนนะคะ การพูดเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง คนที่มีศิลปะในการพูดย่อมช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานที่ใด และเกิดสถานการณ์อย่างไร คนจะรักหรือเกลียด เราก็ขึ้นอยู่กับคำพูดของเรานี่เองค่ะ หลักของการพูดจาไพเราะ พูดจาสุภาพนั้น ต้องไม่พูดมากจนกลายเป็นพูดเพ้อเจ้อ กระทบกระเทียบผู้อื่น หรือพูดอวดฉลาดจนเกินไป เราควรสงวนคำพูดให้พอเหมาะ ไม่พูดมาก หรือน้อยเกินไปค่ะ การพูดจาดี พูดจาสุภาพ คือการพูดที่อ่อนหวาน ไพเราะ ไม่หยาบคาย และพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ การพูดจาดี พูดจาสุภาพ ทำให้ผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึง เกิดความรู้สึกพอใจชื่นชม มีความรักใคร่ และเป็นมิตรต่อผู้พูด การพูดจาดีจะต้องพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานนะคะ การพูดคำที่ไพเราะอ่อนหวาน ผู้หญิงควรพูดว่าอย่างไรทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ควรให้มีคำลงท้ายด้วยคำว่า ค่ะ ส่วนผู้ชายควรพูดว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ให้มีคำลงท้ายว่า ครับ เพราะการพูดลงท้ายคำดังกล่าว จะถือว่าสุภาพ ทำให้ผู้ฟังเกิดความประทับใจ เพราะฟังแล้วรื่นหูนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะ คนที่พูดจาดี พูดจาสุภาพ จะเป็นที่รักใคร่ชอบพอของคนทั่วไป ใครๆ ก็อยากพูดอยากสนทนาด้วย เพราะพูดแล้วได้ประโยชน์ ได้ความสบายใจ และถ้าหากคนกลุ่มใดรู้จักพูดจาดี พูดจาสุภาพต่อกัน ก็จะช่วยยึดเหนี่ยวน้ำใจของคนเหล่านั้นไว้ด้วยกันค่ะ ต่อไปเป็นแนวปฏิบัติในการพูดจาดีพูดจาสุภาพนะคะ 1. การพูดจาดี ต้องรู้จักใช้ถ้อยคำอันไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน ไม่สบายใจแก่ผู้ฟัง และต้องใช้คำสุภาพ เรียบร้อย มีความไพเราะอ่อนหวานอยู่เสมอ 2. การใช้คำขอโทษและคำขอบคุณ ต้องใช้ทุกโอกาส และหากเป็นผู้น้อย ต้องการขอโทษหรือขอบคุณต่อผู้ใหญ่ ประเพณีไทยจะใช้การกราบไหว้ พร้อมกับกล่าวคำว่า ขอโทษครับ หรือขอโทษค่ะ และขอบคุณครับ หรือขอบคุณค่ะ ซึ่งควรเป็นไปตามความเหมาะสม และควรแก่โอกาส หรือฐานะของผู้พูดด้วยค่ะ 3. ผู้ที่มีมารยาทดี ย่อมไม่พูดจาส่อเสียด คือ พูดจาถากถางเยาะเย้ย หรือพูดล้อเลียนผู้อื่น 4. ไม่พูดจาขู่หรือตวาดผู้อื่น คือ ไม่พูดคำหยาบใดๆ ที่เป็นการแสดงความไม่สุภาพอย่างยิ่ง 5. พูดจามีสัมมาคารวะ คือ รู้จักที่ต่ำที่สูง และให้เกียรติผู้ใหญ่ เช่น ไม่พูดตะโกนข้ามผู้อื่นหรือพูดเสียงดังต่อหน้าผู้ใหญ่ รู้ว่าสิ่งใดควรพูด สิ่งใดไม่ควรพูด 6. รู้จักใช้ถ้อยคำ คือ พูดจาด้วยสำเนียงนุ่มนวลอ่อนหวาน ชัดถ้อยชัดคำ ไม่พูดกระโชกโฮกฮาก ดึงดันหรือหยาบคาย 7. รู้จักใช้สำนวนคือ ใช้สำนวนให้เหมาะสม รู้กาลเทศะ รู้จักใช้คำสุภาพ หรือใช้ถ้อยคำที่เรียกว่า ราชาศัพท์ ตามฐานะของบุคคล 8. ไม่กล่าวร้ายล่วงเกินผู้อื่นคือ ไม่พูดกล่าวร้ายบุคคลอื่นให้ได้รับความเสียหาย และตรงกันข้าม จะต้องรู้จักใช้ถ้อยคำหรือคำพูดในการพูดยกย่องสรรเสริญผู้อื่นตามสมควรค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเหตุการณ์การใช้คำขอโทษกันนะคะ พลอยเดินชนคุณครูที่โรงเรียน พลอยจึงยกมือไหว้แล้วกล่าวว่า ขอโทษค่ะคุณครู คุณครูเห็นว่าพลอยมีความนอบน้อมและกล่าวคำขอโทษด้วยความสำนึกผิด คุณครูจึงไม่ต่อว่าพลอย อีกทั้งยังชื่นชมพลอยว่าเป็นเด็กดี ทำผิดแล้วรู้จักขอโทษด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเหตุการณ์การใช้คำขอบคุณกันบ้างนะคะ คุณป้าของพลอยมาเยี่ยมบ้าน แล้วซื้อขนมมาฝากพลอย พลอยจึงยกมือไหว้พร้อมกับกล่าวว่า ขอบคุณค่ะคุณป้า แล้วจึงรับขนม ทำให้คุณป้าของพลอยชื่นชมที่พลอยมีกิริยาสุภาพเรียบร้อยนั่นเองค่ะ
ถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติตนได้ดังที่กล่าวแล้วข้างต้น นักเรียนก็จะเป็นที่รัก เป็นที่ยกย่อง เป็นที่ชื่นชมของบุคคลที่เกี่ยวข้อง เช่น คุณพ่อคุณแม่ คุณครู เพื่อนๆ ญาติพี่น้อง และบุคคลอื่นที่พบเห็นค่ะ
การพูดจาดี พูดจาสุภาพ นอกจากจะทำให้เกิดความสุขทางใจแก่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติแล้ว คนที่พบเห็นก็อยากคบหาสมาคมด้วยค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ